ว้าวว้าวว้าวเลยนะครับ สวัสดีค่ะ mastergay Passion Power Profit นะคะ วันนี้พี่เก๋จะพามาทานร้านราเมนนะ ที่เพิ่งมาเปิดนะคะ Lust Ramen อยู่ที่สเตเดียมวันถนนบรรทัดทองนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาจากพระรามหนึ่งปั๊บเลี้ยวซ้ายมาจอดเลยตรงสเตเดียมวันนะครับมันเป็นร้านราเมน2ชั้น นะทานข้างล่างก็ได้มาเดี๋ยวก็ทานได้นะครับ เราจะเข้าไปทานกัน แล้วดูซิว่ามันอร่อยแค่ไหนนะ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ทานร้านนี้นะ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดไม่นานนี้เองนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวออกมาบอกว่ามันอร่อยไหม เป็นราเมนเส้นสดนะคะเพราะเขาคัดสรรด้วยแป้งสาลีคุณภาพพรีเมียมเลย และนวดแป้งด้วยมือพิเศษอย่างพิถีพิถันผ่านการทดลองนะ แต่มาแล้วห้ามพลาดเลยก็คือ เฟรนช์ฟรายนี่เลย chili cheese เฟรนช์ฟรายอร่อยมาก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 นะเมนูที่มันเป็นสุดยอดราเมนคือเมนูนี้ เขาบอกเลยสุดยอดราเมงทงคัตสึทะลุ 4,000 ชามใน 3 เดือน เมนูนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็น signature ทงคัตสึ อาหารมาเร็วมากขอบอกเลย ข้าวหน้าลิ้นวัว ราเมงทงคัตสึ ราเมงโชยุนะคะ ที่เขา recommend นะคะ portion มากำลังดีค่ะ แต่เวลาที่หิวอาจจะไม่พอ เมนูแรกที่จะชิมคือ chili fry อร่อยมาก มันไม่เผ็ดมาก กรอบ กรอบเลยกรอบ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ ชอบเมนูนี้เกี๊ยวซ่า ดูซิว่าซ่าจริงไหม ความกรอบมือ แป้งดี กรอบนะคะ ไส้ โอเค ร้านนี้ปรุงรสชาติได้ดีชอบเป็นรสชาติที่ ออกเค็มๆกรอบๆคือกรอบได้ใจอ่ะ คือทำไก่ได้อร่อยกรอบ เดี๋ยวจะมาว้าวว่าว้าวเขาอร่อยอ่ะเอาแมงวันเขาสุดเออจริงก็อร่อย มันใส่อะไรบ้างฮะ
หมูชาชู
หมูมีกี่ชิ้น
3 ชิ้น เอาทานแล้วอยู่
แปลว่าคนละชิ้นได้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นะ
เยี่ยมมากเลยใช่หมูคนละชิ้น
หมูคนละชิ้น แต่จริงไม่ต้องปรุงแล้วนะ พี่ว่ากำลังดีนะแต่เดี๋ยวพี่เก๋ก็จะปรุงเพิ่มนิดนึง ใส่พริกไปหน่อยนะ ข้าวหน้าลิ้นวัว ย่าง คือลิ้นโปะมา ลิ้นโปะมาหนาๆเลย ดี ไม่เหนียว อันนี้เป็นโชยุ ราเมนหน้าเนื้อ ครับผม พี่เก๋ชิมซุปต่างหากเพราะเดี๋ยวมันซ้ำกัน โอเคพี่ว่าปรุงกำลังดีไม่เค็มเกินไปนะครับ ลงตัวแล้วเนื้อเรานุ่มไหมดี ราคาไม่แพง ทุกอย่างเดี๋ยวจะมาสรุปว่าราคาเท่าไหร่แล้วเราให้ว้าวอะไร นะเดี๋ยวคอมเมนต์นะ นี่ครูอ้อนนะคะเป็นเกส จริงๆเราเส้นทุกอย่างดีหมด ถึงกับต้องสั่งหมูมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาให้มาเยอะนะไม่ได้ให้น้อยนะครับเขาให้มาถึง3ชิ้นแต่มันอร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเพิ่มหมูชาชูอีก3ชิ้นนะครับ แล้ว ใส่เลยไหมครับ เพราะเพื่อความยุติธรรมนะคะเรามากัน3คนเราใส่ชิ้นเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันแย่งกันนะครับ3ชิ้นนะกับเส้นหมี่แค่นี้ เดี๋ยวมาสรุปกันแต่สรุปตอนนี้เลยก็ได้เนอะ
อ่ะ
ครูอ้อชอบอะไร ถ้าให้แต้มว้าวเท่าไหร่ครับ
ว้าวไก่ว้าวเลย10
อ๋อ
เป็นไฟก็10เพราะทอดดีมากอืม อ่ะลิ้นวัวก็10ค่ะ
โอ้โห
ส่วน
perfect นะคะ
ส่วนราเมงนะคะให้9แล้วกันค่ะ
โอเค นะครับ ส่วนพี่เก๋นะครับพูดจริงๆภาพรวมแบบดีมากนะคะ
ใช่
บรรยากาศในร้านก็โอเคนะไม่ใหญ่ cozy มาก นะ ภาพรวมราคาเดี๋ยวเรามา confirm อีกทีนะ สุดท้ายสรุปนะ เมนูที่ว้าวเลยเนี่ยเฟรนช์ฟรายโดนจริงๆ เพราะเราเป็นคนสไตล์ชอบกินของ junk อยู่แล้วนะเฟรนช์ฟรายให้10เหมือนกันว้าวว้าวว้าวเลยนะคะเพราะว่ามันกรอบแล้วเข้มข้น ไม่เผ็ดเกินไปเป็น chilli cheese ใช่ไหม มันไม่เคยกินที่อื่นอ่ะ นะกินที่นี่ แล้วก็ ปีกไก่ ว้าว8ของพี่เก๋ ปิดฝาไว้8นะคะ8นะคะข้าวลิ้นวัวดีมาก ให้ว้าวไปเลย9นะครับส่วนราเมง ภาพรวมดี ทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับน้ำเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลยเอาง่ายๆปกติเราจะเป็นคนไทยอ่ะพอเข้ามาก็ปรุงนะ นี่พี่เก๋ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ให้ไปเลยนะครับราเมง 8.5 ทุกอย่างภาพรวมแล้วเนี่ยให้ไปเลย9ร้านนี้ ไหนค่าเสียหายเท่าไหร่ 976 บาทตกคนละเท่าไหร่ 330 แล้วกันโอเค ทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อิ่มมากนะครับ เมื่อกี้เราว้าวไปแล้วว่าเมนูอะไรนะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบนะฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่เก๋แล้วกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เก๋ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่เก๋จะพากินแต่ของอร่อย เพราะของอร่อยมันทำให้กินแล้วมีความสุข แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ